กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเจ้าค่ะผู้ที่อยู่ทางใกล้และก็ทางไกลทางใต้และก็ทางเหนือ ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบพ้อกับพัชชาเนาะ สิพาพี่น้องมาหยิบขันหมากเบ็งจ้าแต่หยิบขันหมากเบ็งให้เป็นรูปทรงนี่จ้าพี่น้องจ๋าเป็นรูปทรงแบบทรงพุ่มเนาะค่ะเจ้าเอื้อนเนาะพัชชาก็เลยจะใช้โฟมโฟมกับเป็นโฟมเก่าที่เคยใช้งานไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อกับสีดำๆเปื้อนๆเนี่ยจักหน่อยครับ ขอโทษขออภัยในความบ่งามหูงามตาพี่น้องจ๋าตรงปลายกะหักออกไปอีกเนี่ย <laughs> มาเบิ่งมาชมนำกันเจ้าค่ะเป็นขันหมากเบ็งประยุกต์ทรงพุ้มเนาะพี่น้องเนาะจะออกมาสวยงามส่ำใดเนาะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า ส่วนนี้คือกีบขันหมากเบ็งที่พัชชาได้พับไว้เนาะจ้ามื้อนี้พัชชาเฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องจ๋าเลือกเป็นกีบขันหมากเบ็งแบบโบราณจ้าขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาแค่นี้จ้า จะบ่พับเป็นกีบผักกาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นกีบแบบโบราณเลยแล้วแต่คนมักเนาะจ้าบางคนเขาเจ้าก็พับเป็นกีบผักกาเนาะ พัชชาเฮ็ดแบบง่ายๆเลยจะกีบแบบโบราณ วิธีพับกีบก็บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากเนาะพี่น้องจ๋าต่อไป เฮ็ดกรวยยอด เฮ็ดกรวยยอดบักเบ็งก่อนจ้ะ นี่ กล้วยยอดก็บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากเด้อพี่น้องจ๋าเฮ็ดง่ายๆสไตล์พัชชาเนาะ นี่จ้ะ แล้วเราก็เอากล้วยมาซุบใส่นี่โอ้กล้วยน้อยโพดพี่น้อง ตรงนี้น้อยโพดมันซุบใส่บ่ได้เราต้องให้ซุบลงมานี่นิดนึงพอมีตัวยึดเนาะจ้ะ นี่จ้ะสุดท้ายก็ได้กล้วยยอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกล้วยปากให้กว้างๆพอสวบลงไปในนี้ได้พี่น้องจ๋าสวบใช้คำว่าสวบ วางให้ตรงๆกึ่งกลางเนาะ หลังจากนั้นเราจะใส่เป็นตะปูเข็มเนาะจ้ะในการเสียบ บ่ว่าจะเป็นกีบของขันบักเบ็งก็คือกันเนาะจ้ะกีบขันบักเบ็งพัชชาก็จะใส่เป็นตะปูเข็ม เสียบยึดไว้ก่อน ให้เราเบิ่งกึ่งกลางเวลาเราเสียบ ยันเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวา ถ้าเราคิดว่าตรงกึ่งกลางแล้วเนาะ ตรงอยู่บ่บุนี่ ถ้าเราคิดว่าตรงกึ่งกลางแล้ว ต่อไปเราก็ใส่กีบบักเบงใส่เลยจ้ะ พัชชาจะเริ่มเอากีบบักเบงขึ้นตั้งแต่ทางเทิงพี่เด้อพี่น้องจ๋า ตั้งแต่ทางเทิงพี่ ใส่ เวลาใส่ก็คือการกับข้าวช่ออ่า ขันหมากเบงของเราปกติอะจ้ะพี่น้องจ๋า ขันหมากเบงโบราณเรานั่นแหละ ใส่สี่กีบชั้นแรก นี่จ้ะ ชั้นแรกสี่กีบนะนี่เนาะ ชั้นต่อไปก็ซับว่างลงมาแบบนี้พี่น้องจ๋า นี่ ซับว่างลงมา ชั้นละสี่กีบนั่นแหละ แต่เราซับว่างลงมาเรื่อยๆจ้ะ ใส่ตะปูเข็มเสียบใส่กับโฟมน้ำง่ายพี่น้องจ๋า ต่อไปชั้นที่สามเราก็ซับวางให้ตรงกับชั้นแรกนะนี่พี่น้องจ๋า เฮ็ดแบบนี้เรียงลงมาเรื่อยๆ มักที่เฮ็ดที่ มักห่างเฮ็ดห่างพี่น้องจ๋า เอาตามสะดวกเลยเด้อจ้า ง่ายๆ เราก็ซับให้ตรงกัน พัชชาก็จะเฮ็ดบ่ที่บ่ห่างปานใด เฮ็ดพอดีงาม ที่หลายก็นานแล้วพี่น้องห่างหลายก็บ่งามเนาะ วางใบตองบ่ตรงอันแรกแล้วนี่ วางใบตองบ่ตรงก็บ่ตรงแล้วก็บ่งามเลยเด้พี่น้องจ๋า สำคัญที่สุดวางใบตองต้องให้ตรง เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเด้อจ้า พอเฮ็ดได้แถวละสี่แหละพี่น้องจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปชั้นต่อไปพัชชาจะเริ่มเฮ็ดที่ลงที่ลงเด้อบัดนี้ เฮ็ดที่ที่กันละเด้อพี่น้องจ๋า เปลืองใบตองก็ยากขอให้ชิ้นงานออกมาสวยงามเนาะจ้า เริ่มที่แล้วเฮ็ดห่างแต่ทั้งเทิงสี่อันนั่นล่ะ มาแถวที่ห้า เราก็เริ่มวางกีบให้ที่ลงนิดนึงเนาะจ้า เวลาเฮาเฮ็ดที่อะ เวลาเสียบดอกไม้ก็งามเด้พี่น้องจ๋า ก็สิเปลืองใบตองนี่เด้อ ใบตองเป็นสิบก้านพู้นแหละพี่น้องขันหมากเบ็งอันนึงนะ พัชชาบ่ได้เว้าโพดได้เว้าความจริงใครเฮ็ดที่ที่นะ นี่ ซับว่างกันไปซับว่างกันมาคือเก่าบ่ได้มีหยังยุ่งยากพี่น้องจ๋า แต่เฮาขยับกีบให้ถี่ขึ้นบัดนี้ จากที่เฮาเฮ็ดมาห่างได้จัก สี่แถวละ นี่ พี่น้องจ๋ามาฮอดช่วงกลาง พอเฮามาฮอดช่วงกลางนี่ เฮาต้องจิกใบตองใหญ่ขึ้นพี่น้องจ๋า เฮาต้องใช้ขนาดใหญ่ขึ้น เฮาสิใช้ขนาดซ้ำเก่าบ่ได้เด้อพี่น้องจ๋า นี่ ตอนนี้ให้สามีมาพับซอยแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แล้วง่ายพี่น้องจ๋า ใช้ใบตองหลาย และพับกีบก็ง่ายเห็นนะ พัชชาก็เลยให้สามีมาซอยพับ จะจิกขนาดใบตองให้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า เพราะมันจะบ่หุ้มได้พี่น้องจ๋า ขนาดช่วงมันกว้างขึ้นเด้ซะ เฮาก็เลยต้องใช้ใบตองใหญ่ขึ้น ใบตองก็คนละสี สีเขียวอ่อนเขียวแก่กับปะปนกันไปเนาะ อืม แต่ในความเป็นจริงบ่ได้เด้พี่น้องต้องหาเลือกใบตองโทนสีเดียวกัน มันจะได้ออกมาสวยงามพี่น้องจ๋า แต่พัชชาเนี่ยเป็นคนมักง่าย อย่าเลียนแบบพัชชาเด้อจ้า เลียนแบบแต่วิธีเฮ็ดแต่อย่าเลียนแบบนิสัยมักง่ายของพัชชาเด้อ บ่แม่นหยังดอกพี่น้องใบตองกะ ตัดซุมื้อซุมื้อมันก็บ่เหลือนะ มันมีส่ำใดก็ได้ใช้ส่ำนั้นแหละเอ้า เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งมาชมนำกันบัดสิแล้วเนาะจ้ะว่าสิสวยงามส่ำใดเนาะ พี่น้องเจ้าค่ะตอนนี้ขันบักเบ่งของพัชชาก็เสร็จเรียบร้อยจ้าขันบักเบ่งทรงพุ่ม งามพี่น้องจ๋าเฮ็ดในเนื่องในโอกาสหยังจะไม่เฮ็ดไหว้พระไหว้เจ้าคำบอกขี้ค้านก็ได้พี่น้องจ๋าเออวันศีลวันพระวันเข้าพรรทรงพรรษาก็เฮ็ดได้เนาะคำบอกขี้ค้านหรือว่าสิเฮ็ดไปแห่พระเวทแห่บุญกฐินเนาะพี่น้องเนาะแห่พระป่าหรือว่าเฮ็ดในวิธีสำคัญวิธีบวงสรวงหั่นบวงสรวงนี่ก็ได้พี่น้องจ๋าเนาะโฟมโฟมที่เป็นรูปดอกบัวก็มีขายตามร้านขายเครื่องเขียนเนาะละสามสิบกว่าบาทบ่ได้แพงดอกพี่น้องจ๋า พอเฮ็ดออกมารูปทรงก็สวยเนาะ เป็นรูปทรงสวยงาม พัชชาสิเฮ็ดตีนบักเบ่งใส่เด้อจ้าเพราะว่าตอนพัชชาเฮ็ดใส่พานนะมันบ่พานบ่พอดีปากพานน้อยตอนแรกพัชชาว่าจะวางใส่ปากพานเลย บัดนี้พัชชาก็เลยสิหยิบตีนบักเบ่งใส่เป็นเปียรัดข้อแต่พัชชาสิบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเพราะว่าเคยพาเฮ็ดหลายคลิปแล้วเด้เปียรัดข้อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เปียรัดคอแล้วแล้วก็สิตบแต่งดอกไม้ให้เรียบร้อยงามๆเลยแหละจังสิให้พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะจ้าเพราะว่าวิธีเฮ็ดก็บ่ได้มีหยังหลายแล้วก็บ่ได้ยุ่งยากแล้วก็พี่น้องก็สิเป็นเนาะเพราะว่ามันง่ายเฮ็ดตามแบบทรงรูปโฟมเลยแต่ออกมาก็สวยบัดนี้ไผบ่สวยก็อย่าค่อยสวย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งมาชมนำกันอีกเทื่อนึงเนาะจ้าตอนที่พัชชาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้าพี่น้องเจ้าขาตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจ้าขันหมากเบ็งทรงพุ่มหรือว่าทรงพานเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดพี่น้องจ้าสวยงามบ่เนาะตอนนี้พัชชาก็ตบแต่งดอกไม้เรียบร้อยเนาะจ้าตบแต่งเป็นดอกพุดล้วนๆเลยจ้าพี่น้องจ้า เป็นจังไดพี่น้องงามบ่เนาะเฮ็ดง่ายเนาะเฮ็ดง่ายแล้วก็ออกมาสวยงามเบิ่งพัชชาใส่เบิ่งใกล้ๆเวลาเราเสียบดอกพุดพี่น้องจ๋าสังเกตดอกพุดเนี่ยเราสิเสียบลงตามกีบเราสิบ่เสียบทางเทิงยอดกีบเด้อพี่น้องจ๋ามันจะได้สวยได้รูปได้ทรงเนาะ อันนี้ก็เปียรัดข้อใส่เนาะจ้าส่วนเทิงยอดเราก็ใส่เป็นดอกพุดคือกันจ้ะแล้วก็มีดอกบานไม่รู้โรยให้เป็นสีสันแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเป็นอะไรก็ฝากพี่น้องติชมเข้ามาว่าถูกอกถูกใจพี่น้องบ่เนาะเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้พัชชาสิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนเด้อพี่น้องเจ้าค่ะหากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคำพัชชาสอนไว้เกินไปบ่รู้เรื่องหรือบ่เข้าใจอะไรก็ได้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้พัชชาขอตัวอำลาพาจากไปก่อนจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า